HOMEY ผลิตภัณฑ์ขจัดคราบน้ำ คราบหินปูนบนกระจกและในห้องน้ำ ผลิตจากสารสกัดจากเลมอนธรรมชาติ ในชุดประกอบด้วยน้ำยา แปรงขัด ฟองน้ำ หัวฉีด และแผ่นขจัดคราบฝังแน่น อย่าลืมสวมถุงมือทุกครั้งก่อนใช้งาน HOMEY ด้วยสารสกัดจากเลมอนธรรมชาติทำให้สามารถขจัดคราบหินปูนจากน้ำและคราบสบู่บนกระจก พื้น ผนัง และผิวกระเบื้องผสม ช่วยสลายคราบหินปูน ไม่ทำลายพื้นผิวกระจก ก๊อกน้ำ และกระเบื้อง ใช้งานง่ายๆ แค่ฉีดลงบนพื้นผิวที่มีคราบสกปรก จากนั้นทิ้งไว้ให้น้ำยาทำงานประมาณ ห้า นาที จึงใช้ฟองน้ำถูเบาๆให้ทั่ว และล้างออกด้วยน้ำสะอาด ในจุดที่มีคราบสกปรกฝังแน่นลึก ให้ใช้แผ่นขจัดคราบฝังแน่น ถูบริเวณคราบสกปรกให้ทั่ว แล้วล้างน้ำออก จะช่วยทำให้ห้องน้ำของคุณกลับมาใหม่เหมือนเดิมได้อีกครั้ง นอกจากนี้ยังช่วยขจัดคราบเหลืองบริเวณชักโครกได้อีกด้วย หัวฉีดของ HOMEY สามารถหมุนปรับแรงดันได้ตามความเหมาะสมของงาน คิดจะขจัดคราบน้ำคราบหินปูนบนกระจก อย่าลืมคิดถึง HOMEY